อยากให้มาเร็วๆนะ เอาอาบิโดก็ได้ เอาเอ่อ หมาโครงกระดูกอะไรน่ะ โครงกระดูกก็ได้นะครับ ฮึบ
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เอาละครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ARM Ranger คุงนะครับ และเข้าเกมมาในวันนี้ก็ตัวเกมก็แจกตั๋วกาชามา ยี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็มีโคคิวทัสมาหนึ่งตัวนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่แจกมาเร็ว เร็วมาก วันนี้ก็เป็นวันที่สิบแล้วก็ สามารถมารับกันได้นะครับ ตอน สิบโมงเช้านะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเปิด ตัวละครที่ตัวเองต้องการนะครับ โอเค ผมรับก่อนเลย เน็ตผมอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะ อ่ะ ก็จะมี อ่า ตะลุยเล่น stage พิเศษโคลโบนะครับ ก็อันนี้มันได้แน่นอนแหละ ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ก็ยังมีการเพิ่มโอกาสของคู่เทพนะ ซึ่งช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่า อ่า หลังจากที่แบบมี วันเกิดผมเข้ามาก็ครอบครัวผมก็พาไปนู่นไปนี่เลยครับ ก็เลยแบบกลับบ้านมาก็เลยไม่ อ่า มีเวลาทำคลิปนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค มา ตอนนี้ผมก็มีรูบี้ ครบตามที่ต้องการและ สามร้อย รูบี้นะ แล้วก็ คราฟตอนนี้ผมก็ เอ่อ การสุ่มของเราอ่ะ ก็คือ อ่า ตอนนี้ผมไปแล้วนะ สามรอบนะครับ ถ้าผมไป ถ้าผมสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็เป็นสี่รอบนะ ตอนนี้ก็เหลืออีกสามรอบ ถ้าผมสุ่มไปนะครับ ก็ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองนะ ผมก็ไปเติมแพ็คมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ คือผมเติมแพ็คประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ รอไปอีกยาวนานเลย ก็คือ อีกห้ารอบก็คืออีกสามร้อยเลยนะครับ เนี่ยก็คือแบบ อ่า ผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วก็คือได้สามร้อยนะครับ ก็จะได้อีกรอบหนึ่ง ผมต้องเอาการันตีอ่ะ อ่ะ เอาง่ายๆคือผมต้องการการันตีนะครับ โอเค เรารับตั๋วกาชากันก่อนเลย แล้วก็โคคิวทัสนะครับ อ่ะ มา ลุ้นกันว่า โอ้โห เนี่ย จะหมดเวลาแล้ว ตลาดวายหรือยังเนี่ย อุ๊ย เนี่ย บั๊ก เน็ตอาจจะช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า คลื่นไม่ดีด้วยนะครับ โอเค มา ไม่รู้ว่าตลาดวายหรือยังนะ คือ ถ้าผมได้ในตั๋วกาชาเร็ว ผมก็จะเอาเกียร์นะครับ มา ก็คืออยากได้มาเร็วๆนะ อยากให้มาเร็วๆนะครับ เพราะว่า อ่า อยากได้คู่เทพรอบนี้นะ คือผมมีตั๋ว เออ มีกบครบแล้ว มา โอ้โห แชมเปญ แชมเปญ ไม่เอาแล้วตัวเก่ากึกแล้ว ขอตัวที่มันแบบ อ่า ยังไม่เคยได้หน่อย อย่างเช่นพวก เอ่อ อะไรล่ะ พวกแบบ ยังไงดีอะพวกที่มันเก่งๆอะครับอืม มา รอบ รอบ ดูซิจะได้ไหม อ่าถ้าเสียงผมเอ่อไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอ่า ผมใช้หูฟังแบบไม่ใช่อันเดิมนะที่แบบไม่ค่อยมีเสียงรบกวนรบกวนรบเกวนอะไรล่ะ อ่าตัวที่สองก็โอ้โหเกลือหืม เกลือมากเลย <coughs> ไป รอบที่สาม อยากให้มาเร็วๆนะ เอาอาร์บิโดก็ได้เอาเอ่อ หมาโครงกระดูกอะไรน่ะโครงกระดูกก็ได้นะครับ ฮึบ นี่ไง แวมไพร์เลยไหมล่ะ โอ้เจ็ดดาวมาสามรอบแล้ว โอ้โหเข้าเกมมาเป็นเอ่อ ท่านอับเอ่อท่านอะไรล่ะ ไอนะครับ ท่านไอนะครับก็ร่าง hyper เลยนะ เออสมให้มันเป็นกับ hyper หน่อย มา อันนี้รอบที่สี่เอ้ยรอบที่สี่แล้วยี่สิบตั๋วผ่านไปปุ๊บ โอ้โห มาหน่อยในตั๋วกาชาเนี่ยคือตั๋วกาชาเนี่ยไม่ค่อยออกเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ อ่าเน็ตดวงละ ตั๋วกาชาผมก็เก็บมานานนะ กว่าจะเก็บมาถึงแบบเนี่ยเนี่ยได้นานเลย เดี๋ยวตัวเกมก็จะแจกมาอีกนะครับขอหน่อยได้ไหมอึ๊บโอ้โหตัวเบลเลอร์ โอ้โหตัวเยอะตัวเบลเลอร์และตัวเยอะอะไรล่ะตัวเบลเลอร์แต่ว่า ธาตุก็ตรงนะแต่ว่าขอเป็นแบบผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมกะโหลกอะไรเงี้ยกระดูก มารอบสุดท้ายแล้วเราก็ค่อยไปลุ้นรูบี้เอาโอ้โห ตายแล้ว ARM Rangers คุงจะได้ไหมเนี่ย มาโอ้โหหมูป่าอะคาเดมี่ไม่ใช่ โอ้โห มีการหวั่นว่ะออกเกมเข้าใหม่หน่อย โอ้ถ้าเราไม่ได้นี่คือเสียใจมากเลยนะ แต่ว่าทีมเก่าเราก็ยังเก่งนะครับมา สามร้อยโอ้โห โอ้โหตัวกาชาสามสิบใบไม่ออกเลยนะ คือจะออกอะไรยากขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าอ่า เขาเอาของไปหมดแล้วนะตลาดวายนะไม่เอาแล้วนะ มา สามร้อยรูบี้ของข้า หมดแน่ ขอให้ได้สักตัว โอ้โห อินเดียแดง มาหน่อยได้ไหมฮึบ โอ้โหแชมเปญ แชมเปญลูกเอ้ยมาทำไมเยอะจัง ฮึบ โอ้โหเซ็ตขยะ หายแล้ว ARM Rangers เปิดถูกช่วงเวลาไหมเนี่ยเปิดสิบโมงฮึบโอ้โหนักเวทเจม เข้าลึก โอ้โห จะเจ็ดดาวล้วนเลยเหรอ เฮ้ย เจมมันจะเกินไปไหมอึ๊บ โอ้โห ปืนสลุดเหี้ยเอ้ย โอ้โห มาหน่อยเถอะ เอื้อ โอ้โห ก๊อปปี้วางฮะ เรียบร้อย โอ้โห สามร้อยบี้ โอ้โห หมด เกลี้ยงฮะ เออ สุ่มอันนี้หน่อย โอ้โห ตายแล้ว อ่ะ ได้กดมาหนึ่งตัว คือสรุปผลกันก่อนเลย โอ้โห แบบไม่มีตัวอะไรใช้ได้ เอาเก็บกบไว้ก่อน นี่ เป็นขยะ ขยะล้วนๆเลยนะครับ นี่ ดู สามตัว ที่เราได้มาวันนี้ โอ้โห เกลือมากเลยนะครับ ไป พี วี พี สักตาดีกว่า เล่นสักตา โอ้โห เสียใจนะ แต่เรายังมีอีกรอบหนึ่งนะครับ สามร้อยรูบี้ ต้องรอ ต้องรอ ไม่เจอเลยว่ะ อ่ะ เจอแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห มีท่านไอด้วยนะครับ ไอ ที่สุ่มไปเมื่อกี้ก็ไม่ได้ โอ้โห เสียใจอยู่นะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเราจะสู้ต่อไปนะ เออ สู้ต่อไปอีกแล้ว เอเลนก็ โอ้โห เอเลน เมื่อกี้กระโดดสองรอบติด เกิน เมื่อกี้โดดตึงๆเลยนะ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าดูทันหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้โดดแบบขย่ำขย่ำไปสองรอบเลยนะ อ่า เขาพัดมา มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าบอทมันกลัวเราตีป้อมนะครับ เฮ้ย ไอโครงกระดูก นี่ นี่โดนกระทืบหัว โดนกระทืบหัว skill สวยนะ เอา เอาจริงๆอ่ะ ตัวมัน skill สวยแล้วก็ตัวมันออกแบบดีไซน์เท่ด้วย เรียบร้อย เอเลนก็ยังถึกนะครับ แล้วก็ข้ามได้ดี ป่วนได้ดี เอาง่ายๆ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คือรอบนี้แห้ว เอาง่ายๆ ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เราเก็บใหม่ได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับผม